ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้ว สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังพากันสั่งอาหารนะคะ เมนูของเราก็คือ คอหมูย่าง คอหมูย่างแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวน้ำด้วยนะคะ แต่ยังไม่ออกมา กำลังย่างหมูรอค่ะ บรรยากาศที่นี่นะคะ สดชื่นค่ะ เพราะว่ามีแต่ภูเขา ภูเขาเยอะมากๆ ภูเขาทั้งนั้นเลยค่ะที่นี่ อากาศดีค่ะที่นี่ เดินทางไกลมาก 잘라요. เดี๋ยวทานอาหารเสร็จเราจะไปไหว้พระกันค่ะ ทานอาหารด้วยกันค่ะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามค่ะ